สำหรับการที่ได้มาเรียน Group Coaching นี้นะคะ แต่ก่อนเนี้ยตัวเองก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าไอ้ Group Coaching มันคืออะไร แล้วมันต้องทำยังไงนะคะ แต่พอได้มาเรียนเนี่ยเราก็เข้าใจมากขึ้นค่ะว่า Group Coaching คืออะไร แล้วมันมี process มีขั้นตอนยังไง ก็ต้อง ก็ต้องขอบอกนะคะว่าคอร์สนี้เนี่ยตัวเองก็ได้เรียนรู้ถึงขบวนการนะคะว่า เก้า ซี Framework เป็นยังไงหรือ หก ซี เป็นยังไงบ้างทำให้ตอนที่เวลาเราทำโค้ชเนี่ยค่ะเรามีขบวนการเรารู้มันเป็นมันเป็นเหมือนเสาหลักอะนะคะที่ที่เรารู้ว่าเออเรามีลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่การรู้ลำดับตรงนี้ค่ะมันก็ช่วยทำให้เวลาที่เราโค้ชหรือว่าเราทำ group coaching เนี่ยมันมันไม่แบบกระโดดไปกระโดดมามันมีขั้นตอน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะค่ะมันมันง่ายขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเราก็ต้องไปฝึกฝน แต่ก็ต้อง คุณพี่อ้อมนะคะที่ทำให้เรามีความเข้าใจเรื่อง Group coaching มากขึ้น โดยที่พี่อ้อมสอนเนี่ยจะเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียว แต่มีภาคปฏิบัติเยอะทำให้เราเห็นภาพและทำให้เราได้ของจริงมันไม่ใช่แค่นั่งฟังนั่งเรียนทฤษฎีอย่างเดียวแต่มันได้ปฏิบัติ ก็เลยอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้ว่า Group Coaching เป็นยังไง ทำยังไง และไอ้ที่มีคอร์สอยู่แล้วเนี่ย อยากจะลองมาเออลองมาสอนหรือว่าลองมาฝึกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็แนะนำคอร์สนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าสนุกจริงๆ แล้วก็ได้มิตรภาพกลับไปนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทีมงานค่ะ สวัสดีค่ะ